พบกับพรรณดี ชีวิตติดรีวิว มื้อนี้มานำเสนอเป็นสาหร่ายโรลนะจ๊ะ มีแปดรส หนึ่งห่อ ห่อละ 25 บาท ห้าห่อ 100 บาทนะคะ มีแปดรส มีต้มยำ มีบาร์บีคิว มีหม่าล่า มีชีส มีดั้งเดิมแบบหวานนะคะ เดี๋ยวจะมาซิมให้เบิ่งกันเลย อยากให้แม่ค้ามาเม้นใต้โพสต์เด้อจ้า มื้อนี้เฮากินเป็นรสต้มยำ ต้มยำ ต้มยำ เดี๋ยวลองซิมก่อนเลยนะจ๊ะ แบบโรลแบบนี้ หนึ่งห่อมันก็จะมีอยู่ 7 โล มีความกรอบ ความเข้มข้น กลิ่นอายต้มยำขึ้น หืนขึ้นดังเลยอะ อย่าลืมนะคะ สนใจสั่งซื้อได้จ้า เดี๋ยวให้แม่ค้ามาเม้นใต้โพสต์นะจ๊ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย